สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมาตอบคำถามแฟนคลับค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือว่าเราเคยทำคลิปตอบคำถามไปแล้วใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเดิมๆ เพราะว่าก็จะยังมีคำถามที่เป็นคำถามเดิมๆเข้ามาอยู่ เพราะว่าอาจจะมีน้องๆใช่
มีคนถามมาเรื่อยๆ
น้องๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามเรา ก็จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเด็กจิ๋วมากนัก ก็จะถามเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเคยตอบไปแล้วแต่มันนานแล้วไงคะ ก็เลยแบบอ่าน้องๆใหม่ๆก็ยังไม่รู้ ทีนี้เราก็เลยจะมาตอบใหม่ อ่าคำถามแรกนะคะ น้องพริม อายุเท่าไหร่คะ
หกค่ะ
เกือบเกือบจะเจ็ดแล้วค่ะ วันนี้เป็นปลายช่วงตุลาคมปีสองห้าห้าเกา
อีกสองอี้กสองเดือนก็จะวันเกิด
อีกสองเดือนเดือนธันวาเนี่ยก็จะเป็นอายุเจ็ดขวบ ธันวาสองห้าห้าเก้าเนี่ยนะคะเจ็ดขวบ น้องพริมอยู่ชั้นอะไรโรงเรียนอะไรคะ
อยู่ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนดรุณพัฒน์ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ เจน่ากับเฮียโรเป็นพี่น้องน้องพิมพ์แท้ๆหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ
เป็นลูกใครคะ
ลูกอาโกอาเอค่ะ
เป็นป้าอาโกก็คือป้า เป็นแม่เจน่าเฮียโรเนี่ย เป็นพี่สาวแท้ๆของป๊าป๊า เรียกว่าเป็นป้าใช่ไหมคะ
ส่วนอาเอเนี่ยขอเล่าหน่อยค่ะแคมุน
อาเอไม่ได้เป็นศัพท์เทคนิคใดๆทาง ไม่ได้เป็นศัพท์ภาษาจีนใดๆทั้งสิ้น จริงๆแล้วอาโกต้องคู่กับอาเตี๋ย อาเตี๋ยเนี่ยอาโกนี่แปลว่าป้าใช่ไหมคะ อาเตี๋ยเนี่ยคือลุงเขย อ่า ก็เรียกอาเตี๋ย แต่น้องพิมพ์อ่ะเรียกอาเตี๋ยคือพ่อของเจน่าเฮโรว่าอาเอ เพราะอะไรรู้ไหมคะ จำได้ไหมลูก เพราะว่าตอนเด็กๆที่น้องพิมพ์เพิ่งเริ่มหัดพูดหรือตอนเบบีน้อยอ่ะ ทุกครั้งที่พ่อจะน่าเฮโรเขาเจอน้องพิมพ์เขาจะบอกอย่างงี้ น้องพิมพ์อุ้มแม่อุ้มน้องพิมพ์ไปเขาก็จะเอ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  เขาเล่นกับน้องพิมพ์ว่าเอเอเอ ฉะนั้นน้องพิมพ์ก็เลยเจอนะเขาน้องพิมพ์ก็เรียกเขาว่าเอ แล้วก็เรียกว่าอะเอมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ยอมเรียกอาเตี๋ย
ผ่านมาหกปีแล้วครับ
ทุกคนเขาก็เลยโอเคเอก็เอ เขาก็เลยเรียกตัวเองว่าเอ
ป๊าป๊าแคมุนเจน่าเฮโลก็เลยเรียกว่าเอหมดเลยค่ะ
เลยไปเรียกว่าอาเอหมดจริงๆแล้วต้องเป็นอาเตี๋ย
อืม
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 โอเคไหมคะ
นี่เรื่องชื่อเนี่ยของเมาส์เถอะเด็กจิ๋วเขาตั้งชื่อคนมาเยอะมากนะแคมุน
ยังไงคะ
เขาตั้งชื่อลูกพี่สาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ พี่สาเป็นแม่บ้านของเราที่เป็น เอ่อ เป็นสาวลาวประเทศเพื่อนบ้าน เขาก็จะมีลูกอยู่คนหนึ่ง เด็กเบบีน้อยเพิ่งเกิดเนี่ย น้องพิมพ์ก็ตั้งชื่อเลยว่าชื่อน้อง
ฟอร์จู
เพราะว่าวัน
น เขาอยู่ฟอร์จูน
ไม่ใช่ วันที่พี่สามาถามว่าน้องพริมตั้งชื่อให้ลูกพี่สาหน่อยแล้วชื่ออะไรดี น้องพิมพ์
ตอนนั้นเด็กจิ๋วอายุเท่าไหร่คะ
โห
สองขวบอะค่ะ
สองสามขวบสามขวบแล้ว แล้วน้องพิมเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวห้างฟอร์จูนไปซื้อของที่ฟอร์จูนห้างฟอร์จูนตรงรัชดา น้องพิมเลยบอกว่าชื่อฟอร์จูนพี่สาวก็ชอบเออชื่อฟอร์จูนน่ารักเลยตั้งชื่อว่าฟอร์จูน
หา
เออ
หนูว่าไปตั้งชื่อลูกวิสาเขาแล้วหนูรู้ไหมคะ
เพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาจากฟอร์จูนหนูก็เลยเรียกว่าฟอร์จูนแล้วพี่สาวก็มาถามแม่ว่าพี่กวางฟอร์จูนแปลว่าอะไรบอกว่าแปลว่าแบบโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวเลยตั้งชื่อจริงลูกว่าชื่อน้องโชค
ฟอร์จูนน่ารักออก
อ่าชื่อน่ารักแล้วชื่อโชค
พี่สาชอบเลยอ่ะ
ชอบมากเลยกลายเป็นชื่อน่ะเออเลยน้องพิมพ์ตั้งให้
ให้เด็กสามขวบมาตั้งชื่อสุดยอดเลย
ต่อไป แคมุนเนี่ยตั้งแคมุนด้วยแคมุนเนี่ย แม่มีคนถามเยอะมากว่าคุณแม่คะคุณแม่เป็นเกาหลีใช่ไหมคะ แต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยเหรอคะทำไมคุณ
เกาหลังนี่อะไรค่ะ
เกาหลังค่ะไม่ใช่เกาหลีค่ะคุณแม่ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยแหละค่ะเอลช่วยตอบหน่อยทุกคนข้องใจมาก
ป๊าป๊าเป็นคนตั้งนะคะ
จริงๆเราก็สองพ่อลูกเขาเป็นโรคผวนเล่นผวนคำกันสนุกสนาน
แคมูลคุณแม่ไงแคมูลคุณแม่ไง
มากเออ วันนึงกับคุณแม่แคมุนคือ ผวนคำอะไรได้ก็ผวนเล่นกันตลอด
สะพอยลางสะพานลอย
เอออะไรแบบเนี้ยห้อง home theater ก็บอก home เทอเตียอะไรก็ไม่รู้ก็เลยกลายเป็นเรียกแคมุนแคมุนจนคน
แคมูลแคมูลแคมูล
คนเขาก็นึกเจอไปข้างนอกก็สวัสดีค่ะคุณแม่แคมูลกลายเป็นชื่อไปเลยแต่แล้วทีเนี้ย เวลามีคุณแม่ขายของใช่ไหม เลยตั้งชื่อว่าแคมูลช็อป โอเคเข้าใจนะคะต่อไป
แคมูลคุณแม่
คำถามต่อไป บ้านอยู่ไหนบ้านมีกี่ชั้นคะมีกี่ห้องนอนคะ บ้านอยู่ไหนอยู่กรุงเทพค่ะอยู่ตรงส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครนี่เองมีกี่ชั้น
มีกี่ชั้นเดี๋ยวไปดูที่คลิปเนี้ยกันค่ะแนะนำห้องแนะนำบ้านค่ะ
แนะนำห้องเดี๋ยวจะทำจริงๆเคยพาแนะนำบ้านไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่แต่น้องๆยังถามอยู่ทุกวันนี้เลยค่ะ
อืมเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกก็ได้ใช่ไหมคะ อ่าคำถามต่อไปนะคะ อีป้อมเป็นใครเพราะว่ามีในบางคลิปน้องพิมจะพูดถึงอีป้อมอีไก่
อีป้อมเป็นใคร
อีป้อมนี่เป็นใครคะแล้วทำไมถึงเรียกอีบางคนได้ยินผิดเป็นอีด้วยจริงๆไม่ใช่คืออีไหนอีป้อมเป็นใครตอบสิคะ
อีป้อมเป็นอีป้อมค่ะ
ไหนอีป้อมเป็นใคร
ป้อมเป็นป้า
เป็นป้า
ความจริงเด็กจิ๋วเขาไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้หรอกค่ะ เชื่อไหม
เขาไม่รู้ว่าพี่ป้อมเป็นใครหรอ
อืม
หนูรู้ไหมว่าอีป้อมเป็นใครเอาจริงๆทำไมมาอยู่บ้านเรา
อีอี อีป้อมเขาไม่มีบ้านนอน
คือจริงๆแล้วว่าอีป้อมเขาชอบบอกว่าเขาไม่มีเขาไม่มีใครอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็เรื่องจริงคืออีป้อมเป็น อ่ามาอยู่กับอาม่าคือแม่ของแม่เนี่ยตั้งแต่อีป้อมเด็กๆเล็กๆเลยอ่า แล้วก็เลยมาอยู่กับอาม่าอาม่าก็เลี้ยงดูมาแล้วอีป้อมก็เลี้ยงแม่อีป้อมมาอยู่ตอนที่แม่อายุได้เจ็ดประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วก็ช่วยอาม่าเลี้ยงแม่แล้วก็อยู่กันเป็นเนี่ยอยู่กันเป็นพี่น้องช่วยเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงแม่จนโตมาแล้วก็ตามมาเลี้ยง
โอ้ยเลี้ยงจนโตตัวใหญ่เลยอ่ะ
อ่าแล้วก็ตามมาเลี้ยงน้องพริมอีกเออ
ตัวอ้วนเลยอ่ะ
ตามมาเลี้ยงน้องพริมอีกอย่างนี้ค่ะทีนี้แม่เรียกเรียกอีป้อมว่าพี่ป้อมทีนี้
ไม่ใช
น้อง่แม่หมายถึงแม่เนี่ย
อ๋อ
อ่าทีนี้พริมเหมือนกับเรียกว่าจริงๆถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องเรียกป้าป้อมไงแต่ว่าเป็นภาษาจีนก็คืออี อาจจะให้ลำดับน้องๆจะงงไหมคะน้องๆที่ไม่ได้เป็นคนจีนเนี่ยจะงงเนาะอีเนี่ยแปลว่าน้าหรือป้าก็ได้เป็นภาษาจีนแต่ว่าอีเนี่ยเราจะเลี้ยงเอ้ยเราจะเรียกญาติที่เป็นฝ่ายแม่
อีป้า อี
ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่าย ป๊าป๊าเป็นฝ่ายพ่อจะเรียกว่าอาโก
ป้า
อาโกก็แปลว่าน้าหรือป้าก็ได้แต่เป็นฝ่ายพ่อเอ้ยฝั่งพ่อก็น้าได้ไหมคะไม่ได้ฝั่งพ่อเป็นอาเนี่ยแม่เลยงงเลยเห็นไหมต่อไป น้องพิมพ์มีไลน์ไหมคะขอเบอร์โทรน้องพิมพ์หน่อยจะโทรมาหามีเบอร์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีไลน์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีโทรศัพท์ส่วนตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะแต่โทรศัพท์เขาจะเป็นแบบพวกรีโมท
ฮะ
<laughs> ที่มัน เราก็จะคุยกับเพื่อนเขาได้นานๆเลยนะคะด้วยรีโมทอันนั้นน่ะใช่ไหม
ว่าไง
อย่างเงี้ยนานๆแบบคุยได้เป็นสิบนาทีเลยอะค่ะ
โอเคโอเค
อาวางก่อนบอกเอมม่าเราจะต้องถ่ายคลิปค่ะ
เอมม่าเราจะต้องถ่ายคลิปนะ ตืดตืด
ฉะนั้นใครที่ขอมาไม่ใช่ว่าไม่ให้แต่ไม่มีนะคะน้องพิมยังไม่มีโทรศัพท์ส่วนตัวเขายังเพิ่งอยู่ปหนึ่งอยู่เลยค่ะอ่ะต่อไป อ่า อยากเจอตัวน้องพิมพ์จังเลยมาหาได้ไหมคะที่บ้าน
อยากเจอนะ ไม่ได้ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยว
ต้องไปเจอที่ไหน
เออเดี๋ยวเราจะจัดงานจัดงานอีเวนท์ที่ เดอะมอลล์บางกะปิทีนี้เนี่ยก็
เด็กจิ๋วแฟร์
อ่ามีหลายมีหลายช่องมาเลยมีแต่แล้วก็มีช่องเราด้วย
มีมีมีช่องฟิลฟิลด้วย
มีเยอะมากเลยสิบช่อง
มีช่องพี่เฟิร์นร้อยแปดไลค์ด้วย
เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยติดตามรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิปแล้วก็ใน
แล้ว
ทุกช่องทางของเราทั้ง Facebook ไอ จี เลยนะคะแล้วมาเจอกันได้เลยจะมีงานสองวันเต็มเลยนะคะ อ่
ค่ะ
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
า ตอนนะตอนนี้คิดว่าจะเป็นกุมภาเพราะทีแรกเป็นพฤศจิกาแล้วเราเลื่อนออกไปก่อนก็จะเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์
กุมพร้
ต้นกุมภาเดี๋ยวจะบอกอีกทีเพราะเรายังไม่ชัวร์ในวันที่นะคะ
ไหนคะ
อ่าต่อไปถามว่า
ค่ะ
ทำไมคุณแม่หรือน้องพิมพ์น้องพิมพ์คะทักมาทั้งใน inbox และใน ทุกช่องทางของเราอ่ะมีน้องๆทักทายมาน้องพิมพ์ทำไมไม่ตอบจริงๆแล้วน้องพิมพ์อ่ะจะไม่ได้เป็นคนตอบคนที่ตอบจะเป็นคุณแม่กับอีไก่ใช่ไหมทีนี้เนี่ย ตอบช่วยกันตอบไม่ทันเลยเยอะมากเพราะว่าบางทีข้อความเนี่ยเข้ามาหลายพันข้อความแล้ว
ต่อวันเหรอคะต่อวัน
ไม่สำ คือบางทีสองสามวันก็เป็นพันแล้วอะค่ะคือมันเยอะมากวันหนึ่งก็หลายร้อยแล้วเยอะมากยกมือทำไมคะ
เด็กจิ๋วยกมือทำไมคะเด็กจิ๋วตอบ
จะถามคำถาม และทำไมเคมูลไม่ให้เด็กจิ๋วตอบไลน์บ้าง
หนูอยากตอบเหรอ คือเคยแล้วเมื่อก่อนคุณน้องพิมเขาอยากขอเข้าไปอ่านคอมเมนต์คุณแม่ให้อ่านปรากฏว่า ตอนนั้นน่ะจำไม่ได้อะคะอ่านแล้วปรากฏว่าเจอคอมเมนต์หยาบคายเพราะมีน้องๆบางคนเนี่ยคอมเมนต์หยาบคายเข้ามาจริงๆถ้าเกิดอันไหนอะที่เขียนไม่สุภาพจริงๆก็ต้องขอลบไปนะคะแม่ไม่อยากให้เด็กคนอื่นมาอ่านเจอ แล้วก็มันไม่ดีเนาะอ่า โอเคก็ ไม่ไปบางทีไม่ได้ตอบเพราะ เอ่อมันตอบไม่ไหวต้องขอโทษจริงๆแต่ว่าจะอ่านทุกอันนะอ่านเห็นหมดที่ทักมาน้องพริมน่ารักจังเลยค่ะชอบดูน้องพริมหนูสับหนูกดติดตามทุกช่องอะไรแบบเนี้ยที่แบบหนูชื่ออันนี้บ้านหนูอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย คือที่ทักมาคุณแม่ได้อ่านหมด แต่ว่าไม่สามารถมีแรงตอบได้ต้องขอโทษจริงๆแต่ว่าถ้ามีคำถามจริงๆเช่น ของอันนี้ซื้อที่ไหนหรืออ่าถามว่า จะไปเที่ยวอันเนี้ยตามรอยคุณแม่เราจะต้องซื้อตั๋วยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นคำถามที่ต้องถามตอบจริงๆเนี่ยคุณแม่ก็จะตอบให้แต่ว่าถ้าแค่ทักมาเนี่ย ก็จะให้รับรู้อยู่ว่าคุณแม่ขอบคุณมากนะแล้วก็ได้อ่านหมด ต่อไป น้องพริมดื้อไหมคะดื้อไหมดื้อไหมคะ
อืมนิดหน่อย
ก็มีดื้อบ้างตามภาษาเด็กใช่ไหมคะแล้วถ้าดื้อจะต้องทำยังไงคะมีร้องอยากได้ของเล่นร้องไห้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มี
ยอมรับมาแต่โดยดีก็คือว่า
ไม่ค่อยมี
เขาไม่ค่อย
ร้องอยากได้ของไม่ค่อยมี
เออร้องลงไปดิ้นกับพื้นวันก่อนก็มีคนถามคุณแม่ว่าน้องพิมพ์แบบลูกสาวเขาว่าร้องไห้แบบไม่ได้ลงไปดิ้นกับพื้นน้องพิมพ์ไม่มีแบบนั้นแค่บอกอยากได้อยากได้พออธิบายว่าไม่ได้ไม่ได้เขาก็เขาก็ยอมอ่ะ
แต่เขาจะงอแงอยู่อย่างเดียวคือให้ไปนอนค่ะ
เรื่องให้ไปนอนเป็นโรคไม่ยอมนอนดื้อมาก บอกน้องพิมพ์คือขาหาวง่วงน้ำอะไรอย่างนี้แล้วนะหนูนอนเถอะลูกหนูหนูอย่าฝืนหนูง่วงแล้ว หนูไม่ง่วงใช่ไหม
แล้วพอไปนอนบนเตียง
ไปนอนปุ๊บหลับปั๊บ เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่ดื้อมากเรื่องหนึ่ง ต่อไปของเล่นที่เยอะๆเลยที่เวลาเรารีวิวอ่ะแล้วเราชอบพูดว่าซื้อมาจากเว็บจีนเว็บจีนคือเว็บอะไรคะ
เว็บจีน
เด็กจิ๋วก็ไม่รู้อะค่ะ
AliExpress เดี๋ยวเขาไม่รู้ส่วนใหญ่เป็น aliexpress dot com อ่ะคุณเพราะว่า
อารีเอเพ ดอทคอม
เพราะว่าสั่งซื้อเพียงหนึ่งชิ้นเขาก็ส่งมาประเทศไทยแล้วก็ไม่คิดค่าส่งด้วย
ทำไมอ่ะ
ทีนี้ของคุณภาพดีหรือไม่ ตอบไม่ได้ต้องเสี่ยงดวงเอาแต่ของอาจจะราคาไม่แพง บางอย่างก็คือส่วนใหญ่ราคาไม่ค่อยแพงแต่ว่าเรามันจะมีของเล่นหลายชิ้นนะที่คุณแม่สั่งซื้อมาแล้วให้น้องพิมพ์ทดลองเล่น แล้วดีให้น้องพิมพ์เล่นแล้วดีไม่ใช่ทดลองเล่นให้น้องพิมพ์เล่นนั่นแหละแล้วดีแล้วก็มีน้องๆถามมาเยอะมากเลยว่าอันนี้
ฮะ
ซื้อที่ไหนอะไรยังไง
ซื้อที่ไหน
แล้วก็บอกเขาไปทีนี้เขาก็ซื้อไม่ได้ไงมันเป็นเว็บจีนบางคนแบบมันต้องใช้บัตรเครดิตต้องอะไรลำบากก็คือเราก็จะสั่งมาขายใช่ไหมคะที่แคมูลช็อปเพื่อที่ว่าจะได้น้องๆจะได้ซื้อได้ง่ายๆเพราะว่ามันซื้อจากจีนบางทีแบบลำบากนิดนึงโอเคเออน้องๆถามว่าแล้วแคมูลช็อปเนี่ยสั่งซื้อได้ยังไงคะหนูอยากซื้อชุดว่ายน้ำหางนางเงือกที่บอกว่าซื้อได้ที่แคมูลช็อปคือที่ไหนคะ คือที่ Facebook ชื่อแคมูลช็อปเดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่าง
เอคอแคมออูนอ
อ่ะน้องพิมพ์ว่ายน้ำเก่งจังเลยเรียนมานานไหมคะ
ไม่ได้เรียน
เรียนบ้างปะปายไม่จบสักที
คือเรียนแล้วแบบว่าไม่ว่างอ่ะ
เรียนแล้วเลิกเรียนแล้วเลิก
เพราะว่าไม่ว่างจริงค่ะ
แต่ละที่ก็ไปเรียนแค่ไม่กี่ครั้ง ที่เขาว่ายเป็นดำน้ำเป็นนี่คืออาศัยใจรักใช่ไหมคะเล่นกับป๊าป๊าเวลาไป เที่ยวตามโรงแรมรีสอร์ทก็คือสะ
จำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะหนูดำน้ำไปเองอ่ะ
ใช่
หนูฝึกดำน้ำ
ที่ห้องเอ้ยที่โรงแรมที่หนึ่งที่สมุยนั่นแหละค่ะเขาก็ฝึกวันหนึ่งเขาก็ดำน้ำ แล้วเขาบอกแม่ หนูดำน้ำเป็นแล้วหลังจากนั้นเขาก็ดำเองแม่ก็งง
ไม่ได้สอนเลยนะคะเขาทำว่าเขาเอง
ไม่ได้สอนเขาทำเอง เขาค้นพบวิธีเองแล้วเขาก็ทำเองแล้วเขาก็ ชอบเขาก็สนุกน้องพิมพ์ว่ายน้ำได้ในลักษณะการ ลอยตัวดำน้ำแต่เขาจะไม่เป็นท่าฟรีสไตล์ผีเสื้อกบอะไรเงี้ยเขาไม่เป็นนะคะน้องพิมพ์เขาเขาว่ายเขาอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเขาทำเองอ่ะ เราต้องเฝ้าดูตลอดนะคะไม่ใช่ปล่อยเขาไปทำเองคนเดียวนะคะ อันตรายนะคะถึงแม้ตอนนี้จะบอกว่าเขาว่ายเป็นแล้วลอยตัวเป็นแล้วยังไงพ่อแม่ก็ยังต้องเฝ้าดูอย่างระมัดระวังค่ะเพราะเขายังเล็กอยู่นะ ต่อไป
ต้องรอให้อายุยี่สิบห้าขวบก่อน
น้องพิมพ์มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แข็งแรงดีค่ะจะมีภูมิแพ้นิดหน่อย แล้วก็มีปัญหาสุขภาพอะไรทำไมน้องพิมพ์แข็งแรงทานเก่งกินเก่งจังเลย
อุ๊ยท้องใหญ่เกินไปไหม
ท้องใหญ่เกินไปไหม <laughs> เขาเขากินเก่งไม่ได้เคล็ดลับอะไรกินอาหารเสริมแม่ถามคนแม่บางคนถามว่ากินอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรหรือเปล่าก็จะบอกว่าไม่ได้กินไปรับน้องพิมพ์ที่โรงเรียนอนุบาลคุณน้องคุณครูเดินมาคุณแม่คะคุณแม่น้องพิมพ์อะค่ะ
เหมือนกับเกิดเรื่องใหญ่เหมือนกับว่า
แม่ก็นึกว่าน้องพิมพ์เขาทำอะไรน้องพิมพ์อะค่ะเขากินเก่งมากเลยเขากินมากกว่าคุณครูอีกตอนกลางวันนึกว่าอ๋อ โอเคโอเคค่ะ
ไม่แล้วก็พอขึ้นชั้นใหม่นะครูทุกคนเลยมาพูดแบบนี้หมดเลย
ครูก็มามาตอนแรกอหนึ่งอะพูดพอขึ้นชั้นใหม่ไปอสองครูก็รีบเดินมาขึ้นชั้นใหม่เป็นอสามแล้วก็ทั้งขึ้นปหนึ่งเปลี่ยนโรงเรียนแล้วครูก็อย่างวันนั้นไปพบไปประชุมผู้ปกครองคุณครูก็บอกน้องพิมพ์ทานเก่งมากเลยค่ะคุณแม่ มีเป็นคนเดียวที่เติมเลยค่ะคุณแม่ ใช่ไหม เขาก็กินเขาเจริญอาหารเขากินได้ทุกอย่าง มีอะไรที่น้องพิมพ์ไม่กินบ้างคะ
เด็กจิ๋วไม่ค่อยชอบไข่แดงค่ะและเด็กจิ๋วก็ไม่ชอบไข่ไข่เค็มที่มันเป็นไข่ขาวและไข่แดงอะค่ะ
ไม่กินไข่เค็มใช่ไหมคะ ไม่แล้วก็ไม่กินไข่แดง เวลากินซาลาเปาหมูสับที่มันมีไข่ก็ต้องแคะไข่แดงออก
ใช่ค่ะ
มีคุณแม่หลายคนที่แบบว่าบางทีเจอกันที่โรงเรียนอะไรก็มาถามว่าคุณแม่มีเคล็ดลับยังไงให้ให้ลูกกินเก่งมาตอนนี้กุ้มใจมากเลยลูกกินไม่เก่งลูกแบบไม่ค่อยกินอยากให้ลูกกินเก่งแบบน้องพิมพ์จังเลย คุณแม่ตอบไม่ได้นะเพราะไม่มีเคล็ดลับเขาเป็นของเขาเอง เนาะใช่ไหมคะ
อยากได้เคล็ดลับทำไงให้ลูกหยุดกินค่ะ
ใช่ อ่า โอเคต่อไปฝึกยังไงคะให้น้องพิมพ์เป็นแบบนี้กล้าแสดงออกกล้าเริง alert อะไรแบบนี้
เออ ขอเขาบอกว่ามันก็แสดงออกเหรอ
เด็กจิ๋วว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่เห็นนะคะเขาเป็นคนขี้ขี้เขินมากเลย
อืม เขาเขินถ้าเกิดเราไปเจอข้างนอกถ้าน้องๆเจอน้องพิมพ์ข้างนอกจะเห็นว่าเขามาแอบหลังมาขอถ่ายรูปเขาจะวิ่งมาหนีมาแอบหลังคุณแม่
เขาขี้เขินมากเขาไม่ได้กล้า
เขาเขิน เขาจะกล้าหาญแบบนี้ในบ้านที่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยมองไม่เห็นน้องพิมพ์ไม่เห็นท่านผู้ชมไง
ใช่ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมเห็นเราใช่ไหมคะไหนคะท่านผู้ชมอยู่ไหนคะ
ไหนคะท่านผู้ชม ไหนคะท่านผู้ชมอยู่ไหนคะ
เขาไม่เห็นเขาเห็นแต่ปลาที่ถือกล้องอยู่
อ๋อท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่เห็นไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ทางนี้ค่ะเขาอะเห็นแต่เฉพาะป๊าเห็นเฉพาะแม่ หรือคนในบ้านเท่านั้นเขาก็เป็นร่าเริงอยู่ในบ้านเขาเป็นแบบนี้หรือกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเขาเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดกับคนอื่นที่ไม่คุ้นเคยก็จะเขินนิดหน่อย
ใครมีคำถามอุ๊ยโทษทีนะคะตด
น่าเกลียดอะ
ทำยังไงให้ลูกตด
อย่าไปบอกเขาสิท่านผู้ชมเขาไม่ได้ยินแม่อุตส่าห์เงียบๆ เนี่ยใครมีคำถาม
ใครมีคำถามอยากจะถามอะไรบอกคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะมาตอบให้ค่ะ
อยากจะถามอะไร คอมเมนต์มา ตอนนี้เราก็คำถามที่ตอบเป็นคำถามเก่าๆที่ถามกันมาเนาะ
ป๊าป้าหน้าแดงเลย ป๊าป้าหน้าแดงเลยอ่ะขำหน้าแดง
อ่าโอเคบ๊ายบาย
เริ่มกันนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
เออสงสัยมากเลยนี่เอาจากไหนคะ
ไม่รู้ค่ะว่าชี้ไปชี้มา
เออคือทุกอย่างที่เด็กจิ๋วทำนี่คือไม่ได้บงการนะครับเขาทำเขาเอง
เขาทำของเขาเอง
ป้ายังไม่เข้าใจหนูทำอะไรมาช่วยบอกป้า
บางจานเขาก็บางทีเขาไม่เขารีวิวขนมเขาก็หยิบขนมขึ้นมา subscribe คนละคนแชร์ไหมก็
มันคืออะไรเอาจากไหนคะ
คิดเอง
ไปคิดเอง
อ๋อโอเคโอเค
อ่าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายลาไปกันค่ะอย่าลืม
พอแล้วค่ะพูด
พอแล้วพอแล้ว
subscribe
ไปแล้วค่ะ
กด ไลค์กดแชร์บ๊ายบาย